คน วันนี้ เริ่มต้นเลย เมื่อกี้ฟังป้าคำใสไลฟ์ เอางี้ ป้าจะพูดชัดๆนะคะป้าคำใสจะได้เข้าใจ เพราะว่าหลายคนก็เมื่อวานนี้ป้าเห็นคลิปที่เอาเขาเอาไปเล่นเอาไปอะไรกัน คำหลายๆคนก็จะบอกว่า ป้าคำใสออกไป เพราะว่า ลุงพูดไม่ดี ทำโน่นทำนี่หนักหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่านะคะ จริงๆวันนี้ จะไม่ได้ว่าป้าคำใส ไม่ได้ว่าเพราะว่า เป็นคนเฒ่าคนแก่แล้วเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะเป็น คือแกแก่แล้วแกแก่แล้วก็จะไม่ว่าอะไร นะ สำหรับปัญหาเรื่องนี้จริงๆป้าไม่รู้หรอกเมื่อคืนในลุงไลฟ์ป้าไม่รู้ก็มาดูกันตอนเช้าแม่แม่แกโทรมาบอก แล้ววันนี้ก็มีแม่คำใสไลฟ์ใช่ไหมมาบอกป้าแล้วนะเรื่องการกลับบ้านบอกว่าบอกป้าแล้วแล้วก็ ทำไมป้าไม่คุยกับลุงอะไรประมาณนี้นะ คือ เราต้องอธิบายความเป็นจริงเป็นไปนะส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า เวลา จะพูดอะไรเนี่ย คือให้มันหาจุดให้ได้ก่อน วันที่ป้าคำใสกลับมาจากบ้านกกอกที่กลับมา ป้าก็เรียกแกมาถาม นะ เพราะว่าก็คือปัญหาครอบครัวของป้าคำใส ลูกๆป้าบอกว่ามันมีอะไรผิดปกติ ในความรู้สึกป้า พอคือป้าเป็นคนที่ คือไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าเป็นคน ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าเป็นคนที่จับความรู้สึกอะไรหลายอย่าง ตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นคนที่ชอบ จับสังเกตอะ <laughs> ว่าง่ายๆเลยอะไรที่ผิดสังเกตมันมักจะมากระตุกที่หัวใจ นะก็เรียกป้าคำใสมาถาม ว่า มันเป็นอย่างที่ป้าสงสัยจริงหรือเปล่า นะกับการกินลูกอมไม่กินลูกอม ป้าก็บอกป้าคำใสว่า เข้าใจป้าคำใสแกบอกวันนั้นว่า อาจจะได้กลับไปอยู่บ้านนะ เพราะว่าตรงนู้นก็น่าเป็นห่วง อันนั้นป้าเข้าใจคือปัญหาครอบครัว แต่ไอ้ตรงนี้เนี่ย ป้าก็บอกกับป้าคำใสว่า ถ้าต้องการจะเลิก ไอ้กินลูกอมเนี่ยเราจะช่วย กันดูแล แต่ถ้าหากว่า มันเลิกไม่ได้ ก็ให้กลับไปอยู่บ้าน ก็คุยกันปกติ ไม่ได้คุยว่าจะกลับฉุกเฉินหรือว่าจะกลับตีสองตีสามหรือจะกลับวันไหนไม่ได้คุย ที่ป้าเรียกมาคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็คือป้าอยากจะรู้ความจริง กับบางอย่างที่มันอาจจะเป็นอันตรายกับลุงกับป้า ป้าก็เลยเรียกแกมาคุยจนได้ข้อสรุป ส่วนในการกลับบ้านกระทันหันเนี่ย ป้าไม่รู้ ลุงก็ไม่รู้ วันเสาร์เนี่ยวันเสาร์เรากลับจากกกอกมาถึงตรงร้านก๋วยเตี๋ยวตอนค่ำ แม่คำใสเนี่ยก็ยังอยู่ที่ร้าน ก็เล่นกับแอดมินน้อย แม่คำใสก็ไม่ได้บอกว่าลุงเอ้ยพรุ่งนี้เนี่ยค่อยจะกลับบ้านแต่เช้าเด้อค่อยจะกลับไปสักเดือนสองเดือน ไปดูลูกดูเต้ามันมาเริงเทิงเถิดแล้วมันเอาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้บอก อะไร คือเอามันจริงไหมแทนที่จะบอกตั้งแต่วันตอนเย็นวันเสาร์แล้วว่า เพราะทุกคนก็มากินข้าวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกันกลับมาจากกกอก แต่แม่คำใสก็ไม่ได้บอกแม่คำใสจะมาบอกในคลิปอะป้าดูคลิปแม่ออฟเมื่อกี้เนี้ย ว่าได้บอกป้าสวนผักแล้ว ป้าบอกตอนไหน ที่ป้าเรียกไปคุย ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะคือคุยคนละเรื่อง ไม่ใช่คุยเรื่องที่ว่าจะกลับวันนี้ตอนนี้ และที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าป้าคำใสไม่ปรารถนาดีกับลุงกับป้านะ เราเข้าใจเขาเรียกว่า คืออายุเยอะแล้ว ก็บอกกับป้าคำใสว่าเจ้าเยอะแล้วนะอายุเยอะแล้วลูกก็โตๆกันหมดแล้ว เจ้ายังต้องมาทุกข์ใจยังต้องมาต้องห่วงว่าเขา ไอ้พวกลูกอมพวกนี้เนี่ยทำให้ลูกเต้าเจ้าเป็นไปมาล้ำมาลอยอ่ะไปเดินไปเรื่อยๆหรือตาม คือด้วยอารมณ์แม่พ่อแม่เขาต้องอึดอัดใจลำบากใจอยู่แล้วแต่เขาก็ยังบอกป้าคำใสเลยว่า เราอายุขนาดนี้แล้วนะ เจ้าจะทุกข์อะไรนักหนา ลองไปบวชชีดูไหม ลองไปนั่งทำสมาธิดูไหม แบบตัดเวรตัดกรรมกับอะไรที่มันทำให้ครอบครัวเราวุ่นวาย คุยกับป้าคำใสเรื่องนี้ ไม่ได้คุยกับป้าคำใสเรื่องจะกลับบ้านฉุกละหุก และอีกอย่างหนึ่งป้าคำใสน่ะโกหกย่าชิ นี่คือชัดเลย ไอ้ดูผ่านไลฟ์สดเพราะว่าเห็นคลิปของแต่ละคนออกไปแล้ว บอกย่าชีว่าจะกลับรถทัวร์รถโดยสารพร้อมกัน แต่ย่าชีก็ไปรอตอนเช้า สุดท้ายย่าชีขึ้นรถโดยสารคนเดียวป้าคำใสกลับรถที่เข้ามาขนของ อันเนี้ย มันแสดงให้เห็นว่า มันมีอะไรลับลมคมในหรือมันเกิดอะไรขึ้นขนาดย่าชิป้าคำใสยังโกหกเลย นี่ไม่อยากจะพูดให้คนแก่แต่เวลาพูดอะไรเนี่ยนะป้าเห็นเขาเอาไปเล่นน่ะเขาตัดเอาไปเล่นเนี่ยชัยพลนั่นเป็นหมาไปแล้ว ไปทำอะไรให้เขาคนนั้นคนนี้หรือเปล่าด้วยนิสัยอารมณ์รุนแรงบ้างบ่นบ้างจุกจิกบ้าง ใช้งานบ้างเขาคอมเมนต์ว่าให้ชัยพลเนี่ย นะเพราะว่าไอ้ปกป้องไอ้ชอบให้ทุกคนไปดีๆดีๆแต่ตัวเองก็เป็นหมาเนี่ยมันตลอดเลย นะก็อยากจะบอกว่าปัญหาครอบครัว ป้าคำใสก็บอกปัญหาครอบครัวแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้บอกป้าว่าจะกลับตี 2ตี 3นะว่าจะกลับพรุ่งนี้นะ ว่าจะกลับเป็นดงเป็นเดือนอะไรไม่ได้พูด ก็วันไหนก่อนป้าจะกลับกกอกตอนเช้าวันเสาร์อ่ะป้าคำใสก็ยังเอาปูกับ ปูกับอะไรนะ มาให้ยกมาให้ป้ายกแล้วก็ ป้าคำใสจะไปปล่อยปูปล่อย มีปูกับอะไรนี่แหละ แกจะไปปล่อยแกก็ไม่ได้บอกว่าแกจะกลับ เนี่ยเอาความเป็นจริงมาพูดกันเนี่ยมันอาจจะเจ็บปวดอาจจะไม่ถูกใจใครหลายคน แต่พูดให้มันชัดเจนว่าจะกลับไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวอันนี้ป้าเข้าใจถ้าอยู่ตรงเนี้ยแล้วบางทีลูกอมมันทำให้ลุงป้าเดือดร้อนเนี่ยเป็นห่วงลุงกับป้ากลับบ้าน อันนั้นป้าก็เข้าใจ แต่ให้บอกความเป็นจริง ไปได้ไหม <laughs> ไม่ใช่ว่าบอกป้าแล้วป้าไม่คุยกับลุงมันไม่ใช่ขนาดป้ายังตกใจเลย กำลังคุยกับแม่น้อยอยู่ ลุงโทรมาเราก็นึกว่าลุงเรียกไปกินข้าวแต่ที่ไหนได้ลุงบอกว่ามาดูมาดู รู้ไหมเนี่ย <laughs> ป้าคำสายกลับบ้านเก็บของไปเกลี้ยงเลย ป้าก็ยังงงป้าคำใสที่พูดในไลฟ์เนี่ยนะเพราะว่าเห็นทุกคนเห็นกันไลฟ์สดแล้วก็บอกไปในคลิปแล้ว ไม่ชัดไม่ชัวร์ ก็อย่าไปพูดให้มันมั่วไป คนเขาจะมองใครคะมองเนี่ยมองตะพลนี่แหละมองไม่ดีไม่งามไปแล้วมองเป็นหมาอีกตัวไปแล้วหลายครั้งหลายคราที่ปัญหาส่วนตัวของยูทูบเบอร์ ทำให้ลุง กลายเป็นคนไม่ดีในสายตาของหลายๆคน หลายครั้งเลย ที่ป้าไม่พูดน่ะตั้งแต่วันที่รู้ว่าโอเคขนของกลับน่ะเพราะว่าป้าเห็นว่า ลุงฟื้นกับแม่คำใสน่ะ เป็นคนที่มีอายุเยอะแล้วไม่อยากจะพูด แล้วก็บอกกับลุงอยู่ว่า ให้ลุงรอให้ป้าคำใสพูดไปก่อน แกพูดยังไงแล้วก็ถ้ามันไม่ใช่อย่างที่พูดแล้วค่อยว่ากัน เราก็ปิดข่าวไว้ให้แต่ลุงก็คงไลฟ์เมื่อคืนนี่แหละ ก็มีออกมา แต่ความเป็นจริงมันคือตรงนี้